อนิจจังสังขารนั้นไม่เที่ยง เกิดเท่าไหร่ตายเกลี้ยง ไม่เหลือหลอ ทั้งผู้ดีเข็นใจตายหมุนมอ แม้แต่หมอก็ต้องตายวายชีวัน ยังไม่ถึงคราวตายวายชีวาวาส ใครพิฆาตเข่นฆ่าไม่อาสัญ เมื่อถึงคราวต้องตายวายชีวาวัน ไม่มีใครมาฆ่าฟัน ก็ตายเอง <coughs> วันนี้ก็เป็นวันที่ 8 เมษายน ซึ่งหลวงตาก็ได้ถูกกักบริเวณให้อยู่ตั้งแต่วันที่ 26 หลังจากกลับมาจากไปล้างพิษตับที่เกาะสมุย ซึ่งเหลืออีก 2 วัน วันนี้วันที่ 8 9 10 ประมาณวันที่ 9 นี้ก็จะหมดเขตกักบริเวณแล้ว เพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็มีเจ้าที่สาธารณสุขมาดูว่าเป็นยังไงบ้างอาการก็ไม่มีอะไรคือผิดปกติทั้งสองรูปเขาก็บอกว่าถ้างั้นก็วันที่ 10 นี้ก็ออกได้วันที่ 10 นี้ก็ออกกักบริเวณได้ แต่ก็เราก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ <coughs> เพราะว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอนมันมีโอกาสที่จะเกิดอะไรขึ้นได้โดยที่เราคาดไม่ถึงดังนั้นวันนี้เราก็เรื่องโควิดเนี่ยนะโควิดเนี่ย 19นะโควิด 19อันนี้ก็ชาวโลกก็แตกตื่นตกใจกลัวกันมากมายมหาศาลเพราะว่ามันพลานเอาชีวิตคนไปเป็นมากมายเหมือนกันดูตามสถิติแล้ว แต่อาตมารู้สึกว่า ทาง บ้านนอกบ้านนาซึ่งเขาอยู่กันปกติเขาก็ไม่ได้มีอะไร เขาก็อยู่กันตามปกติ ก็จะมีการเตือนกันทางหัวใจข่าวทุกวัน เกือบทุกวันนั่นแหละแต่ว่า เขาก็ไม่ได้ มีอะไร ป้องกันอะไรมากมายเขาก็อยู่กันตาม ธรรมชาติของเขา ไอ้เรื่องโควิดนี้มันก็ สำหรับญาติโยมก็คงจะ กลัวกัน เพราะยังไม่รู้ว่ามัน มายังไงไปยังไง แต่ว่า สำหรับพระแล้วไม่รู้สึกกลัวอะไร ไม่รู้สึกกลัวอะไรแต่ก็ที่ ปฏิบัติตามความ ของรัฐทางรัฐบาลเขาให้ทำก็ทำตามเพื่อความสบายใจของ ผู้ที่อยู่รอบข้าง ก็เท่านั้น แต่ตัวเองมันนั้นก็ไม่รู้สึกอะไรมากมาย ก็ยังมี ความเป็นปกติเหมือนเดิม แต่ที่ วันนี้ก็จะนำ นิทานมาเล่า ประกอบเรื่องไอ้โควิดเนี่ย มันมี นิทาน เล่าขานกันมานานแล้ว ไอ้โควิดมันเป็นโรคชนิดหนึ่งนะ แต่ไอ้โควิดนี่มันน่ากลัวกว่า มันน่ากลัวไงโควิดเนี่ย ไอ้โควิดนี้มันถ้าใครเป็นแล้วมันก็ตาย อย่างมากก็แค่ตายไปทีเดียวก็จบ แต่ไอ้โควิดนี่มันตายหลายชาตินะ โควิด โควิดนี่โดยเฉพาะไอ้ โคเขาอ่อนนะ ขวิดพระขวิด เณรตายมามากมายนับไม่ถ้วน หลายร้อย หลายร้อยหลายพันองค์แล้ว ไม่ว่าจะเป็นพระเล็กพระใหญ่ ว่าโดนไอ้โควิด ไอ้โคเขาอ่อนเนี่ยขวิด ตายไปหลายองค์หลาย รูป เป็นยังไงโคเขาอ่อนเนี่ยมันถึงเก่งกาจนัก มีนิทาน โบราณเล่าว่า มีเมืองอยู่เมืองหนึ่ง <coughs> ก็ ปกติเขาก็อยู่กันร่มเย็นเป็นสุขฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล แต่อยู่มา ช่วงหลังๆในฝนมันไม่ตกตามฤดูกาลมันแล้ง แล้งมากแล้งจนติดต่อกัน นาน ทำให้ประชาชนเดือดร้อนมากมายมหาศาล ก็จึงได้ ชวนกัน เดินขบวนไปเฝ้าพระราชามหากษัตริย์ไปร้องทุกข์ ให้ท่านทราบความเดือดร้อน พระเจ้าแผ่นดินก็เลย ประชุม เสนาอามาตย์ข้าราชการ ข้าราชบริพาร หาวิธีแก้ไข ทีนี้ <coughs> ก็ที่ประชุมก็หารือกันต่างๆนานา ก็เลยให้ไป เจ้าแผ่นดินก็เลย มีมติว่าเอางี้ให้ไปสืบดูว่าต้นเหตุมันมาจากอะไรทำไมถึงฝนถึงไม่ตก หรือว่ามันมีงูจงอางไปไข่ แล้วมันเอาไข่ ทำให้ฝนไม่ตกอะไรที่โบราณเขาว่ากันนะ มีงูจงอางไข่แล้วมันจะเวลาฝนจะตกมันก็จะคาบไข่ชูขึ้นฝนก็จะไม่ตกอะไร อันนี้เป็นคำโบราณเขาเล่ากัน ทีนี้ก็ส่งสายสืบออกเที่ยว เสาะสืบหาทั่วทิศทั่วแดน ทั่วเมืองเลย ก็เลยไปได้ความมาว่าที่ฝนไม่ตกเนี่ยเพราะว่ามี ฤาษี ตนหนึ่งท่านเป็นบำเพ็ญตบะอยู่ในป่า เวลาฝนจะตกท่านก็ เข้าฌานห้ามไม่ให้ฝนตก เข้าฌานห้ามไม่ให้ฝนตก ก็เลยกลับ มา กราบทูลพระราชามหากษัตริย์ท่านก็บอกว่า วางแผนเรียกประชุมกันวางแผนว่าจะทำยังไง ท่านจะไป จับเอาตัวฤาษีมาก็ จะดูไม่ดีคล้ายๆกับไปเบียดเบียนผู้มีศีล เบียดเบียนผู้มีศีลมีธรรมก็จะ บาปจะกรรม ก็เลยตรง มีมติว่าเอาอย่างนี้เราไปหาทาง ทำลายตบะของฤาษี เสีย ก็เลยปรึกษาหารือกัน ก็ได้มีมติส่งให้ ลูกสาว พระมหากษัตริย์ผู้มี รูปโฉมอันสวยงาม กับพระสนม ของนางคู่ใจของนางไป ประมาณ 2-3 คนนี่แหละประมาณ แล้วก็ไปบวชเป็นฤาษี โดยก็เรียกว่า ดาบสศินี ถ้าผู้ชายบวชก็เรียกดาบส ถ้าผู้หญิงเรียกดาบสศินี ไปบวชอยู่ มีตั้งสำนักอยู่ใกล้ๆ กับพระฤาษีนะแล้วก็ เดินทางไปเยี่ยม พระฤาษีไปเอาผลไม้ผลหมากรากไม้ไปถวายบ้างอะไรบ้างไป ดูลาดเรา ส่ง พระสนมไปบ้างตัวเองไปบ้าง ไปเวียนไปเวียนมาไปขอสนทนาธรรมบ้างอะไรบ้าง มันก็เกิดความรู้จักมักคุ้นกัน ฤาษี ก็เห็นว่าเป็นฤาษีด้วยกันใช่ไหม ก็ไม่ได้คิดอะไรก็ ท่านฤาษีท่านก็ ต้อนรับขับสู้โอภาปราศัยด้วยอย่างดี ต่อมาก็ได้ นางก็ได้วางแผนที่จะ <coughs> ทำลายตบะของฤาษีนั้น ก็ได้ แสร้งทำเป็นป่วย แล้วก็ส่งฤาษีซึ่งเป็นนางสนมไป ขอความช่วยเหลือ จากฤาษี ว่ามียาอะไรบ้างในฐานะที่ท่านมาอยู่ป่าหลายปีก็คงจะรู้จักยาอะไรดีๆ ฤาษีนั้นก็เลย ไป ดูไป นางก็นอนอยู่ เอาผ้าคลุมนอน หงายนอนหงายนอนผ้าคลุมทำเป็นแสร้งทำเป็นป่วย ก็ให้ฤาษีเข้าไปดู เข้าไปดูไป จับที่ประจรดูว่างโน้นว่าง แล้วนางก็แกล้งนอนพลิกตัวไปพลิกตัวมา ให้ตรวจตรงนั้นให้ดูตรงนี้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ท่านก็ แกล้งทำ ทีนี้ก็พลิกไปพลิกมาผ้าก็หลุดออกมาทีละชิ้นสองชิ้น ผ้าหลุดทีละชิ้นสอง ฤาษีแกก็เห็นก็ อยู่ป่ามาหลายปีไม่เคยเห็นใช่ไหม ก็รู้สึก หวั่นไหว ใจเต้นผิดปกติ นางก็เลยเห็นอย่างนั้นก็เลย บอกว่านางเนี่ยปวดตรงนี้ตรงหน้าอกเนี่ยช่วย มาจับให้ดูหน่อยว่ามันเป็นยังไง ทำไมมันปวด ไม่หายอะไรประมาณนี้ไหม ไปจับ ที่เขาไอ้ที่ถันของนาง <laughs> ก็ <laughs> ไปจับที่สันหลังเขาก็เลยเมื่อสัมผัสแล้วมันก็เกิดไฟมันก็ spark นะขั้วบวกขั้วลบเราเรียกว่าไฟมัน spark กัน <laughs> ฤาษีก็เลย เอาแค่นี้คงไม่ต้องพูดเรื่องไม่ทั่วพงพูดต่อนะคงจะเข้าใจนะ <laughs> ก็อยู่ในห้อง2 ต่อ 2แล้วก็ พระนาง พระราชธิดานั้นก็ พาหลุดออกจากตัวหมดแล้ว ตรวจไปตรวจมา แล้วก็จับมือฤาษีไป จับตรง ตรวจให้ตรงนู้นตรงนี้ใช่ไหม ก็เลยเกิด ถ้าพูดกันเรื่องตามธรรมะก็เรียกว่าราคะไฟราคะกำเริบ ราคะคิไฟไป ไฟคือราคะ โทสะคิไฟคือโทสะโมหะคิไฟคือโมหะ เมื่อไฟมันลุกขึ้นทั้งสองฝ่ายก็เลย เกิด สมสู่อยู่กินด้วยกัน ตบะฤาษีก็เลย เสื่อมหายไปเลยทีนี้ไม่สามารถที่จะ ทำให้ฝนแรงต่อไปได้แล้วตอนนี้ <laughs> ไม่มีฤทธิ์แล้วหมดฤทธิ์ฤาษีหมดฤทธิ์ตรงนี้แล้วกัน ฤาษีหมดฤทธิ์ <laughs> โดนโคเขาอ่อนขวิด <laughs> โคเขาอ่อนขวิดหมดฤทธิ์เลยตอนนี้ ฤาษีหมดฤทธิ์เลยเดินกลับอาสมแทบไม่ถึงเลย <laughs> เดิน กลับอาสมแทบไม่ถึงเลยตอนนี้ ฤาษีหมดฤทธิ์แล้ว วันหลังนางก็จากนั้นมานางก็หายป่วยนะนางก็เป็นฝ่ายไปเยี่ยมฤาษีบ้าง เป็นฝ่ายไปเยี่ยมฤาษี อาสมว่าไงไปมาไปมาก็เลย ได้อยู่ กิน ร่วมกันเป็นฉันสามี ภรรยา ก็เลยพากันเข้าเมือง <laughs> พากันเข้าไปอยู่ในเมือง นิทานเรื่องนี้ก็ ไม่ใช่อะไรหรอก มันเป็นเรื่องธรรมดา ธรรมดา ของโลกของสัตว์โลกที่เกิดมามันก็ยังมี ผู้ที่ยังมี กิเลสอยู่มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละมันก็จะ เกิดเรื่องอย่างนี้แหละ มาตั้งแต่โบราณนานมาจนปัจจุบันนี้ก็ยัง เป็นอยู่อย่างนี้ยังเป็นอยู่อย่างนี้ แล้วก็ยังจะเป็นอีกต่อไปอีก หลายร้อยหลายพันปี หลายชาติก็แล้วว่าแล้วเพราะว่าได้หลายชาติเลยอ่ะไม่ใช่หลายพันปีแล้ว อาตมาถึงพูดว่า ไอ้โควิดเนี่ยมันไม่น่ากลัวเท่าไอ้โควิดนะ ไอ้โควิดนี่มันตายหลายที มันขวิดตายแล้วตายอีกแล้วกว่าจะตายนี่มันทรมานมากเลย มันทุกข์ทรมานมันมากเลย ทุกข์หนักหนาสาหัสมากเลยอ่ะ แต่โควิดนี้มันเป็นแล้วมันตายมันก็จบแค่นั้นเองไม่มีอะไรชาติหน้ามันก็ไม่เป็นอีกแล้ว ถ้าเราไม่ไปสร้างเวรสร้างกรรมเอาไว้มันก็ไม่เกิดหรอกไม่เกิดกับเราหรอกแต่ไอ้โควิดนี่โอ้ น่ากลัวมาก มันขวิดแล้วก็ขวิดอีกตามไปขวิดถึงชาติหน้าอีก ชาตินี้ไม่พอตามไปขวิดชาติหน้าอีก ต้องไปทุกข์ลำบากตากตามไป โอ้ หนักเลยอะโยมไอ้โควิดเนี่ย ดัง โดยเฉพาะพระนี่นะ มีคำ ประพันธ์ อยู่บทหนึ่งบอกว่า พระประพันธ์เอาไว้ดี เพราะ อสรพิษฤทธิ์แรงกล้าข้าไม่หวั่น ช้างตกมันเสือในป่า ข้าไม่หนี ที่น่ากลัว งัวเขาอ่อนมาราวี มันขวิดที จีวรขาด บาดกระเด็น <laughs> เนี่ยโยมเห็นไหมล่ะ โหเขาอ่อนสามารถทำลาย ตบะฤาษีได้เขาบอกนักรบ เก่งกล้าแค่ไหนก็แพ้แต่ สตรีรูปงาม จะเลยนักรบที่เก่งกล้าแค่ไหนอย่างผู้ชนะสิบทิศก็ดีอะไรก็ดี ที่ดังๆเนี่ยส่วนมากก็จะแพ้นี่แหละโคเขาอ่อนนี่แหละโยม แพ้ทุกรายเลย ก็เป็นนิทาน ที่มีคติ นะเตือนใจ สำหรับ พระที่บวชมาในพระศาสนา ไม่ว่าจะเป็น สามเณรก็ดี สามเณรหนุ่มๆที่บวช จนได้อายุ18 19อะไรอย่างนี้ อันนี้ก็ ส่วนมากจะอยู่ไม่ได้เพราะไอ้ตัวนี้แหละ ตัวโคเขาอ่อนเนี่ย พระหนุ่มๆก็ไม่ค่อยจะมี อยู่เป็นยาหยอดตาแล้วเดี๋ยวนี้มีแต่พระหลวงอยู่วัดกัน พระหนุ่มๆส่วนมากก็จะโดน ไอ้โคเขาอ่อนนี่นะขวิด ตาย <laughs> บวชได้ไม่กี่พรรษาก็ไปแล้ว ถ้าองค์ไหนอยู่ได้ก็แสดงว่าองค์นั้นไม่เคย สร้างเวรสร้างกรรมกับไอ้โคเขาอ่อนมา <laughs> หรือยังจะหรืออาจจะยังไม่เจอก็ไม่แน่นะยังไม่เจอ เนื้อคู่กัน ที่เคยสร้าง เขาเรียกอะไร บุพเพสันนิวาสนะอาจจะยังไม่ถึงก็ได้ บางองค์ก็ไปสึกเอาตอน เป็นพระครูก็มีครับเป็น มหาปริญญาก็มีเป็นจบด็อกเตอร์ก็มี มี ที่อำเภอ หนองบุญมากที่ทำมาอยู่ก็มี จบ ปริญญา9ประโยคจบ ปริญญาเอก เป็นด็อกเตอร์ จากประเทศอินเดียมากลับมาไม่นานรู้ข่าวว่าสึก นี่ มันเป็นอย่างนี้โยม มันเป็นอย่างนี้ ญาติโยมก็เสียดายใช่ไหม เพราะว่ามีความรู้ความสามารถมีการ พูดธรรมะได้เก่ง ญาติโยมก็ชอบใจ แต่จะทำยังไงได้โยม มันเป็นธรรมดาของโลก ของปุถุชนนะปุถุชนนี่แปลว่า ชนผู้มีกิเลสหนา ปุถุแปลว่าหนา กิเลสหนามันก็ยังตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลสมันก็เป็นไปตาม ธรรมดาธรรมชาติ มันก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติหรอกโยมแต่ว่ามันดู ถ้าคนไหนยังไม่รู้เรื่องกิเลสก็จะดูเป็นเรื่องผิดปกติแต่ถ้าคนรู้แล้วก็จะถือว่าโอ้มันเป็นเรื่องธรรมดาพระท่านก็ยังมี กิเลสมีอะไรอยู่ตัณหาราคะอยู่ ท่านก็ย่อมจะ อยากจะมา ศึกษาทางโลกดูบ้าง <laughs> ก็เป็นธรรมดา ไม่มีอะไรผิดปกติก็วันนี้ก็เอาสั้นๆแค่นี้เพราะว่า มันเป็นอะไรที่ จะพูดไปยาวมันก็ กลัวญาติโยมจะ รำคาญนะ เพราะว่า พูดเรื่องอะไรที่ว่ามัน <laughs> บางคนอาจจะไม่เข้าใจอาจจะไม่รู้เรื่อง แต่ความจริงมันก็ถ้าฟังดีๆมันก็มีประโยชน์อยู่ ก็ขอ จบไว้แค่นี้แล้วก็ขอปิดด้วยก่อนที่ว่า เขาว่าเราเราอย่าโกรธลงโทษเขา ในเมื่อเรานี้ไม่เป็นเช่นเขาว่า หากเราเป็นจริงจังดังวาจา เมื่อเขาว่าอย่าโกรธเขาเราเป็นจริง